ไก่น้อยพาเราสบายดีทุกคนวันนี้ก็นจะพาทุกคนไปลอยกระทรงในมือถือ,อ,อพันษาเนาะฮากระเด็บไปน้ำเพลินยูแต่ว่เาเฮาวเด็ไปส่งเด็กเนาะเพราะว่าเฮาเด็กเบียดเด็กคนนะตอนนี้ฮากระเด็บจีให้ทุกคนแบบมาเห็นตอนลอยกระทรงเลยเนะาะเพราะว่าตอนลงเราแบบบว์ไอ้อะลีก็ขีต้ต้มแบบพากันลุยขี้ต้มลงไปลอยเลยตอนนี้เมื่อที่เข้าไปนะพอดีเป็นเมื่อวันที่18เนาะเป็นเมือ่อ ออกพรรษาเลยพอดีหล่ะกระเพื่อนกันจะพากันไปลอยกระทงตอนที่มือเเฮาไปนี่แบบพุ่นจากตกเนาะพุ่นแบบเลิกไปโปรยลงมาแล้วสมอเฮาก็พากันไปสื่อกระทงแล้วก็สื่อเทียนเออเทีนบบยนเขาบทสื่อเลยเพราะว่าเนาหายมากกับกระทงเลยม่แด้เสื่อแต่กับไฟเท่านั้นพากันลงไปนี่โอ้คนพลาดก็มีเนาะเพราะขี้ต้มมันหลไงฮะนะพอดีแบบพุ่นตกลงมาเลยเห็นเห็ดดินเปื้อนแบบดินมันดินแบบคือเป็นขีต้ต้มทุกคน ก็คือแบบทุลักทุเลเลยบางคนแบบคือจนเือบขาดกบมีบางคนหาโ้นล่มแบบย้อน่าขีดต้มมันโดดคาเนาะเ้ากาได้พากันไตเทียนไตย่างและเทียนกับเพื่อที่ไตได้บูมเป็นไงเจนเอสก็ว่าจิได้อยู่บ่เจนเอสวาพากันโตโดนเติบนอกกับบบเดินกันไ้เพราะว่าจิได้พากันเอากระทงไปลอยตอนนี้ก็ได้สวยกันไตถูกหรือเป่ดีถูกติดนะกา ไปเสียบถูกลงไปในกระทงนงนพากา,าพากันอธิษฐานพากันอธิษฐานกันโอ้ยต่างๆแล้วนะแบบขึ้นอะไรแนวจบแนวดีแนยวยังก็พากันอธิษฐานแล้วข่อยก็ได้ใส่แบบเงินในกระทงเนาะเขาก็ใส่โบลายแบบมีเป็นใครมีเงินหน่อยก็ใส่ได้เด้อแบบเป็นพันหนึ่งสองพันหรือว่าสิบพันสิบสองพันแต่อีงตามสถานธของแต่าาละคนเนาะเพราะว่ามีเงินหน่อยอยู่เขาก็ได้เอาเงินหน่อย ใส่เนกระทูนี่ให้ฝางน้นเมฆคงคาเม่ยภาน้ำผาเอาเนี่ยจบเนี่ยบที่ออกจากเขาไปให้นาอเขาเลยอธิษฐานอะไรอันใดเนี่ยสีเห็นให้ีวิตเขามันดีให้เป็นความยึดเหนี่ยวจิตใจของตัวเขาเองอธิษฐานไปต่างๆนั้น,น,นคืออะไรดีๆกับเราออกมาเจ้บอกมาให้มันเบิดนอนเนี่ยที่เขาขึ้นในตอนนน้นนะนะจนแอสกายเราเ,าาเ,ร,าเราไป บัจจุบันว่าเหล่าเนาะแบบเขาขอพรขอพร,อพรเนือ้อเดี่ยวจะออกปัฟ้าขอพรในเะม่นขอคงค่าให้เพิินเอาสิ่งปรจจบบดีทีว่าเขาประสบพบพ่อ,อมาหรือว่าเขาแบบบ่อยากให้มีสิ่งที่ได้ทีบอดี้เขามาในชีวิตเนาะเขาก็เลยพากันขอพรให้สิ่งบดีนะหค่นะไดออกจากจากโตขึ้าไปเดยที่การฝากระกทงเนาะเขาก็เลยัจนแอดเดินทุดคนถ่ายเมืองเจนเอสก็เจนเอพลาดพลาดล้ม <c oughs> โอ้ยตุ๊ตักระบา แบาขี่ต้มเพลงทุกคนแบบจนเด้พากันปาตีนปาอย่างเลยแบบเขาพากันลงไปนะจะใส่เกือบมได้เด็กน้อยทุกคนเทียมเด็กน้อยสองคนจิ๋วเขาอยู่ในแคมป์นำเขาถา่าแบบเอาหายห้เฮาแบบเอากระทรงลงไปก็ะนองเผิ่็เอาเอากระทรงเขาไปอยู่กลางนะ้ำแต่ว่าข่อยกแบบ็บคือเป็นห่วงน้องเด็นกน้อเพราะว่าเพิ่็บ,บ่มีเสียซูซี่ป้องกันอีสั่งเลย บ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพากดไล่กดแชเซให้กันกด้วยในเดิอบ๊ายบาย